ครับผมครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดี
ใจเย็นครับ ใจเย็นเด้อ
FC ช่องพลายเสาห้าทุกท่านเลยนะคะ
ครับผมใจเย็นครับอย่าใจร้อน
วันนี้เราก็ได้พาน้องช้างนะคะ
ตา
ทั้งสี่เชือกนะคะ ไปลงเล่นแม่น้ำมูลนะคะ
ครับ
ไปผูกไว้น้ำมูล1วันนะคะ
ครับลูกพี่ครับเดี๋ยวน้องๆผูกให้
นี่นะคะก็ พาไปเล่นน้ำมูลบ้างเนาะดูเสาห้านะคะ
อย่ารีบอย่ารีบขอ
ไม่ได้รีบ
อาบน้ำมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวเพิ่มลงแล้ว
ผูกพวงมากับพี่ปุ้มปุ้ยนะคะเนาะ
เจ๊ ไอ้ติ๊ก
คืออาจจะแกนมาจูบพลกไอ้แกนนั้น
เจ็บมากไอ้เจ็บแต่
นะคะ ไปเล่นอะไรมา
จัดรถมากันเจ๊ยะ
เออ
ทำไมงาถึงเป็นอย่างนี้ฮะเสาห้า
อยู่วันไหมเอ้ย
เดี๋ยวบืนกว่าได้อากาศอะไรท่านแต่ว่าติ๊กวิ
ฮะ
การเอามือกับมือแล้วหัวมวย
เปิดอะไรมวยบ่
กับไร
นี่นะคะ
สงสัยนักเลยดุงน้อยเลย
เนาะ ดูนะคะ ดูเสาห้า
โอ้
สงสัยจะหิวหรือเปล่าเนี่ย นี่นะคะ ผูกใครก่อนผูกปุ้มปุ้ยวะ เห็นนะจ๊ะทางนู้นก็จะเป็นสองสาวนะคะ กินสับปะรดอยู่นะคะ สับปะรดก็จะหมดแล้วนะคะ
กัน
ไปเลย
โดนยิงไอ้ยี่ก็ตัดแน่นกว่า
มันก็ไม่แค่
นี่นะคะ
เรียนไทยกัน
ยามเย็นนะคะ
เออตัวกองเยอะ
โอ้เหมือนจะหิวแรงเลยเนาะว้ายเนาะ
เออ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เอา
นี่นะคะ
อยู่เราก่อนไปก่อน ไปก่อน
นี่ ดูบ่อยนะ
นี่นะคะควานอุ้ย
ไอ้คุณ
นะอุ้มนะอุ้มนะอุ้ม
กำลังแก้ เชือกนะคะ ออกจากคอนะคะ โอ้
มามา
นี่นะจ๊ะ
มาเราเชื่อกันห้องแต่ง
เอาสวัสดีครับก่อนเร็วลูกสวัสดีครับก่อนเร็ว
มา มาแล้วมา มา
โอ้ดู
มาแล้ว
ไปไหมไม่ไปไม่ไป
เออ
ยังลังเลลังเล ดูนะคะยามเย็นนะคะ อาบน้ำมาดำปีเลย
ไปคิดมาไอ้คนดังวารุไว้ไหมฮะ คิดมา
อาแนวใส่ไอ้กระเวงเงินออกเนี่ย
คิดมา นี่ นี่
ไอ้พวกแรกที่ก่อนโดนหรือหน้านี่เฮ้ย
นี่ ไปเรียนเราอะ ไอ้ตัวมุนไอ้ตัวมุนเอ้มามามา
ไป
มา
ไป
แรกแรกวารุแล้วนี่มา
นี่นะคะ
เกินเกิน
ดูนะจ๊ะ ลูกว่าเอ็งบอกใครลูก
ไปมั้ง
นี่นะคะ
จับเลย
ดูนะคะกินสับปะรด <laughs> สงสัยจะหิวเนี่ย อาหารจะหมดกินแล้วสับปะรดจะไม่มีกินแล้วเนาะ
จะเอ๋ เยอะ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 
นี่นะคะ
เอ้ยหอม
<laughs> โอ้ย
จ้าวะ
เอาสหาสวัสดีครับก่อนสหาสวัสดีครับเนี่ย
เอ้ยหอม เอ้ยหอม
เร็ว
ไอ้ไงหอม ไงไง น่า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 อมน่าอม
จ้า หอมจ้า
Yo.
อาช้างหนูเป็นยังไงช้างน่ารักไหม พูดก่อนช้างน่ารักไหม พูดดังๆช้างน่ารักไหม โอ้อุ้ม เอาหนูกับเสาห้าใครน่ารักกว่ากัน ฮะหอมกับเสาห้าใครน่ารักกว่ากัน ใคร นี่นะคะโอ้ดูเอาเสาห้าสวัสดีครับก่อนเร็วไหนเร็วส่งเสียงหน่อยเร็ว ครับผมครับครับก่อนเร็ว
ครับลูก ครับมวยเสียง สูงดีๆครับ
ครับ ครับครับ
ครับดีๆเสียงมวย
ขากล้วยด้วยขากล้วยด้วยทำยังไงทำเป็นไหม
การยิง
นี่นะคะ สองสาวก็เดินผ่านไปนะคะน้องพลอยนำโชคนะคะผ่านไปแล้วนะคะ
วัดมันเกินได้ดิ
โอ้ยนี่นะคะ
วัดเนาะ
อ้วนใหญ่อ้วนโตๆทุกเชือกเลยนะคะ
จาน
นี่นะคะ ข้าวหอมจ๋า นี่นะคะ ดูนะคะ ดูเสาห้านะคะโอ้ยหอมจี้นั่งแล้ว นี่นะคะก็ฝากด้วยนะคะฝากกดแชร์กดไลค์นะคะให้กับพวกเราช่องพลายเสาห้าด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นปุ้มปุ้ยนะคะ ก็ นี่นะคะฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งรัวๆไว้เลยนะคะจะไม่ต้องพลาดทุกการรับชมนะคะดูเสาห้ามัน กับพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน <laughs> นี่นะคะหิวแล้วเนาะก็พบกันนะคะเวลาเดิมนะคะคุณแม่ค่ะวันนี้นะคะ ก็จะไลฟ์สดเหมือนเดิมนะคะก็ประมาณ1 ทุ่มนะคะ1 ทุ่มครึ่งเนาะประมาณนี้นะคะที่เสาห้าจะมานะคะเนาะ ค่ะคลิปนี้อาจจะไม่ดีประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยแม่แม่ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็สวัสดีค่ะ